นิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเก้า นะครับโดยความร่วมมือระหว่างคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับซึ่งจัดขึ้นในวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับณ ห้องนิทรรศการหมุนเวียน หนึ่งถึงสาม นั่นเองครับผม ในลำดับแรกนี้นะครับผมขออนุญาตนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดนิทรรศการในวันนี้นะครับ ลำดับนี้ก็ผมขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์เทพศักดิ์ทองนพคุณคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ได้ให้เกียรติขึ้นกล่าวรายงานโครงการในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองแสนสุขครับ วิวัฒนาการของการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติจากอดีต ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ครั้งสมัยอาจารย์ศาสตราจารย์ศิลป์กีรศรีนะครับผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นผู้ดำเนินการจัดขึ้นนะครับ นับเนื่องมาจนครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบแปดนะครับ เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งการส่งเสริม และการการพัฒนาสร้างสรรค์งานผลงานศิลปกรรมประเภทต่างๆอาจจะนำไปนำประเทศไปสู่เป็นประเทศอารยะประเทศที่มี รสนิยมนะครับในระดับนานาชาติ การแสดงงาน ศิลปกรรมแห่งชาตินะครับได้รับความร่วมมือทั้งจากภาครัฐภาคเอกชน ที่ให้การสนับสนุน พื้นที่นะครับในส่วนกลางและมีการแสดงที่หอพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ถนนเจ้าฟ้า โดยมี โดยความ สนับสนุนจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมบริษัทเอสโซ ประเทศไทยจำกัด และบมจ.ธนาคารกรุงไทยที่เป็นกำลัง ในการช่วยเหลือ การจัดแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ และได้มีการนำแสดงสัญจรไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศสำหรับในปี สองห้าห้าหก นี้ก็ได้มีการนำผลงาน มาแสดงยังส่วนภูมิภาคคือที่หอศิลป์ ภาคตะวันออกของมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งมีการดำเนินการติดต่อต่อเนื่องกันมาหลายปีนะครับ ผลงานที่จะนำมาเป็นประจำก็คืองานศิลปกรรมแห่งชาติ งาน ศิลปกรรมเยาวชนแห่งชาติก็จะนำมาแสดงเพื่อให้นักศึกษาคณาจารย์และ ประชาชนบุคคลทั่วไปที่สนใจด้านศิลปะ ได้มาชมได้มา ดูพัฒนาการงานศิลปะร่วมสมัยของประเทศไทย ในโอกาสนี้คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและหอศิลป์มหาวิทยาลัย ศิลปากรนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหาร และทีมงานทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ดำเนินการให้จัดงานศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ห้าสิบ ห้าสิบเก้าในครั้งนี้สำเร็จลงด้วยดี ผมก็ขอขอบคุณ ทาง ท่านอธิการบดีและ นายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองแสนสุขในโอกาสนี้และขอ กราบเรียนเชิญท่าน รองอธิการบดีฝ่ายนิสิตครับได้ทำ พิธีเปิดนิทรรศการณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตนะครับมหาวิทยาลัยบูรพานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาไทยเก้านะครับได้ให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการนิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเก้า ในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนเทศมนตรีแสนสุข ท่าน รองศาสตราจารย์เทพศักดิ์ ทองนพคุณท่านคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ท่านผู้แทนจาก ทางฝ่าย วัฒนธรรมจากจังหวัดท่านผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรตินิสิตนะคะ การร่วมมือของ หอศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร นะคะได้ ร่วมมือกับมหาลัยโดยท่านคณบดีที่เข้มแข็งและคณาจารย์ของคณะศิลปกรรมศาสตร์รวมทั้งนิสิตด้วย ซึ่งก็ได้ทราบจากท่านคณบดีว่า หอศิลป์หรือศิลปกรรมแห่งชาติตรงนี้ ได้ดำเนินการมาจนถึงครั้งที่ห้าสิบเก้าและก็ไปทุกภาคนะคะภาคตะวันออกคือมหาวิทยาลัยบูรพาที่เป็นแกนตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ทาง หอศิลป์ กรมศิลปากรมหาลัยศิลปากรได้ยังคงนะคะที่จะ เอื้อเฟื้อดูแลแล้วก็ดำเนินการตรงนี้ไปเพราะว่า ตามที่จุดประสงค์ที่ว่านั้นก็คือว่าที่นี่มีคณะศิลปกรรมศาสตร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้โดยตรงก็คือว่าเพื่อนิสิตของเรานะคะที่จะเรียนที่จะดู แล้วก็นำเมื่อจบออกไปหรือยังไม่จบเอาไปใช้ประกอบอาชีพของตัวเองแล้วก็ต่อยอดขยายผลไป แล้วก็เมื่อจบไปแล้วก็จะเป็นประชาชนเป็นคนที่ทำงานในฝ่ายไหนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่าที่เห็นตลอดเมื่อไหร่ที่มีงานเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆก็จะได้เห็นท่านรองศาสตราจารย์ดรประเทินมหาขันธ์และรองศาสตราจารย์ภารดีมหาขันธ์ที่ไปเกือบทุกเวทีของศิลปะไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยและตัวทั้งท่านทั้งคู่ ที่ท่านเคยเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตและท่านพระดีก็เป็นผู้อำนวยการเป็นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะก็วันนี้ท่านผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็มาด้วยของมหาลัยบูรพานะคะท่านคณบดีท่าน คณะสหเวชนะคะยังอื่นๆอีกตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงที่ว่านี้ก็คือว่าหนึ่งเพื่อนิสิตของเราสองเพื่อที่ประชาชนผู้ที่สนใจผู้ที่รักงานศิลปะ ตรงนี้นะคะที่จะดูชื่นชมโดยเฉพาะตัวท่าน นายกเทศมนตรีท่านณรงค์ชัยโดยส่วนตัวท่านเป็นคนที่ชอบงานศิลปะอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็นับเป็นเกียรติแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆตรงนี้นะคะก็ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอย่างน้อยมาชมมาดูเนี่ยก็เป็นกำลังใจกับพวกเราที่ทำงานและท่านก็เป็นคณะกรรมการหลายๆหลายๆคณะกรรมการที่จะช่วยดูแลมหาวิทยาลัยของเรานั้นในวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคณะศิลปกรรมศาสตร์และทีมคณาจารย์ทั้งหลายที่ดำเนินการเรื่องนี้มานะก็ไม่ใช่ง่ายนัก นะคะแต่ก็ไม่ยากสำหรับคนรักศิลปะนะคะก็ ท่านทางวัฒนธรรมจังหวัดนะคะที่เป็นผู้แทนก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้ามีอะไรเดี๋ยวมหาลัยคงมีงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะก็ก็เรียนเชิญแล้วก็มีอะไรให้มหาลัยอาจจะเป็นส่วนของคณะในส่วนของมหาลัยหรือจะใช้สถานที่ก็ยินดีเพราะนั้นในนามของศาสตราจารย์นายแพทย์สมพลพงษ์ไพรท่านอธิการบดีมหาลัยก็เห็นเป็นเวลาอันเป็นสิริมงคลแล้วขอเปิดงาน นิทรรศการ ศิลปวัฒนธรรมแห่งชาติครั้งที่ห้าสิบเก้าณบัดนี้ขอให้ดำเนินไปด้วยดีจนถึงยี่สิบแปดตุลานะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับและในลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตนะครับได้ให้เกียรติรับของที่ระลึกนะครับจากท่านคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับและในลำดับสุดท้ายนี้นะครับกระผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตนะครับประธานในพิธีท่านคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับท่านคณะผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ให้เกียรติ ตัดริบบิ้นนะครับเพื่อเปิดงาน นิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเก้า ในวันนี้นะครับโดยความร่วมมือระหว่างคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยครับขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ งานศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเก้า นะครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้รับชมงานศิลปะนะครับสวยๆนะครับ อย่างมีความสุขครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ใช่